เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
คุณครูธรรมนูญเฉยชัยภูมิ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่โรงเรียนบ้านหนองทอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ที่โรงเรียนชุมชนบ้านจอกคอนสวรรค์วิทยากร ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนคอนสวรรค์ ระดับอนุปริญญาที่วิทยาลัยเกษตรกรรมชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ระดับปริญญาตรีที่วิทยาลัยครูเลย จังหวัดเลย
ดินเอ้ยดิน
ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนสุทธสิริโสภา อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนบ้านหนองสัง อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู ชำนาญการพิเศษ ที่โรงเรียนบ้านนาฮี อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี สิบ เดือน
เมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
การสมรส สมรสกับคุณครูละไมเฉยชัยภูมิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกมั่งงอย คุรุประชาบำเพ็ญ มีบุตรธิดาสองคน ซึ่งเป็นฝาแฝด ประกอบด้วย หนึ่ง คุณธารินีเฉยชัยภูมิ ปัจจุบันเป็นวิสัญญีพยาบาลที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น สอง นาวาอากาศตรีหญิงธีรดาเชื่อมไทยสงฆ์ รับราชการที่ศูนย์มะเร็ง โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรุงเทพมหานคร มีหลานสองคน คือน้องเจเจ และน้องมังกร
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน
คุณครูปณิดาครองหมู่ เกิดวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ที่ ห้า บ้านโศกกกแดง ตำบลโคกมะงอย อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ
ผิว
การสมรส สมรสกับคุณครูสุริครองหมู่ ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาสองคน ประกอบด้วย หนึ่ง นางปัทมาพรศรีเสน ปัจจุบันรับราชการพยาบาลวิชาชีพ ที่โรงพยาบาลภักดีชุมพล อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ สมรสกับนายธีรยุทธ์ศรีเสน ผู้อำนวยการโรงเรียนวังตะกู อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ มีบุตรสองคน คือ น้องแคน และน้องขิม สอง นายพานุวัฒน์ครองหมู่ ปัจจุบันรับราชการนักวิชาการเกษตร ที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสวรรค์ สมรสกับนางเพ็ญสิริครองหมู่ ปัจจุบันเป็นครูกศน.ที่ตำบลศรีสำราญ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ มีบุตรสองคน คือน้องฟลุก และน้องโฟกัส
แสงทองส่องทาง
ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการประถมศึกษา ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านดงบังสว่างวิทยา อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่โรงเรียนบ้านหนองเต่า อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนบ้านหลุบคา อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านช่องสามหมอ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปัจจุบัน ที่โรงเรียนบ้านโศกมูลนาค อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี เก้า เดือน
เป็นห่วงของ